ขอเพลงตลกคำเมืองสักเพลง เฮ้ย แอบชอบเขาเคยมีแบบเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นคำเมืองกำเมือง ร้องไงอะ แอบชอบ มีใน YouTube ไหม คำเมือง ภาษาเหนือ เฮ้ย มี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 ใน YouTube ด้วย มาเดี๋ยวเราลอง เราจะเอาเพลงนี้นะฮะ เจ้าแล้ววันนี้ยังบอกควาย ลุกมาก็ฮ้องเพลงถึงตัว กึดเอาไว้ตัวโน้ตประหือหาย กึดมาจากหัวใจ ทำไมหนูร้องแล้วมันเหมือนภาษาใต้เลยล่ะ ลุกมาก็ฮ้องเพลงถึงตัวเสียงไม่ถึง ไม่ร้องละ ขอทรงอย่างแบดเขาน่าจะกำจำกัดคนอายุคนร้อง หนูร้องทรงอย่างแบดไม่ใช่ทุกคนหนูแบบอายุเกินแล้ว อือ เฮ้ย อันนั้นเวอร์กำเมือง อันนี้เวอร์กำหมัดเฮ้ย ชอบชอบ ทำไงวะ ว่าเปิ้นก็หวั่นไหว ก็ต่างในหัวใจ เปิ้นก็เติงหาตัวนะคนดี เฮ้ยท่อนต่อไปมันแบบ อูแต่แต่เปิ้นบ่อาจฮู้ได้ ไม่เคยฟังท่อนอื่นยกเว้นท่อนฮุกเลย
แต่เปิ้นก็ฮักเป่าตัวมาใจน้อยหัวใจเปิ้นยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยคือตัวพอมา อูกับเปิ้นสักกำได้ก็ว่าตัวก็คิดอยู่หน่อยๆว่าตัวก็ฮักมาเปิ้นบ่ใจน้อยหัวใจเปิ้นนี่ชื่นช่ำ
หนูกลับไปร้องญี่ปุ่นดีกว่าดู <laughs> รู้สึกกลับไปร้องเวอร์ชันญี่ปุ่นดูไพเราะเพราะพริ้งกว่า ร้องเวอร์ชันภาษาใต้ไปเลย <laughs> คิดถึง Music Box เออ คิดถึง Music Box ร้องคีย์เดียวกับพี่ออนเลยนะว่าไป พี่ออนคือคือคีย์ไหนอะ หนูกลับมาร้องญี่ปุ่นดีกว่าทุกคนรู้สึกหนูร้องญี่ปุ่นแล้วแบบรู้สึกโมเอะโมเอะคาวาอี้คาวาอี้ รู้สึกคาวาอี้นิโกนิโกนิ ทุกคนรู้จักนิโกะไหม นิโกนิโกนิ รู้สึกเลี่ยนแปลกๆเวลาทำตัวโมเอะโมเอะ
いてお願い今すぐすぐ会いたい。
เกิดไม่ทันนิโกะเป็นไปไม่ได้งับ เป็นไปไม่ได้ว่าแต่เกิดทันทุกคนก็ต้องเกิดทัน อุ้ยอุ้ย